ตอนนี้มันเป็น2ประเด็นหลักแล้วตอนนี้ เรื่องของการสู้รบการปะทะกันเนี่ยค่อนข้างจะก็ชัดเจนนะครับว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกอย่างก็ดูจะเงียบสงบลง
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันมีประเด็นใหญ่อันหนึ่งก็คือการเผชิญหน้าระหว่างมวลชนของไทยกับกัมพูชา ในพื้นที่ที่เรารายงานมาอย่างต่อเนื่องหลายวันแล้วนะครับก็คือที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ที่ครั้งหนึ่งนะครับย้อนไป40กว่าปีที่แล้วเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งของศูนย์อพยพ
ค่ะ
ให้กับผู้ที่หนีภัยสงครามของชาวกัมพูชานะครับมาอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าตอนนี้มันได้กลายเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างมวลชนในพื้นที่แล้วนะครับเพราะว่า
อืม
ทางไทยก็บอกว่านี่เป็นพื้นที่ดินแดนประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับเราใจดีนะครับมีเมตตาให้คนกัมพูชามาอยู่ในช่วงที่ประสบภัยสงคราม แต่ว่าตอนนี้กัมพูชากลับอ้างว่าพื้นที่บางส่วนตรงนี้เป็นของกัมพูชาแล้วประเทศไทยไปรุกรานพื้นที่เขา2วันที่ผ่านมาเราจะเห็นมวลชนของสองฝ่ายนะครับมีการปักหลักเผชิญหน้ากันนะครับซึ่งแต่ว่าก็ดีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็พยายามที่จะทำให้ ฝ่ายไทยใจเย็นๆนะครับอย่าไปเผชิญหน้ากับกัมพูชานะครับ อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันที่ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นประเด็นที่จะบานปลายออกไปทุกทีก็คือเรื่องของกับระเบิดหรือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ทางกองทัพไทยเชื่อว่าทางทหารเขมรเนี่ยมาฝังไว้ในเขตไทยนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ที่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับที่
ค่ะ ค่ะ
ปราสาทตาควายในขณะที่ทหารไทยเดินลาดตระเวนก็ไปเหยียบกับระเบิด เป็น PMN 2 อีกแล้วนะครับ
อืม
บาดเจ็บ 3คน
ค่ะ
นายทหาร1ใน3นี่ก็โชคร้ายมากเลยนะครับต้องสูญเสียขาไปข้างหนึ่ง และนี่เป็นครั้งที่6แล้วครับในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทหารไทยต้องประสบกับ ปัญหากับระเบิดที่ทางไทยก็เชื่อนะครับว่าเป็นระเบิดที่ฝังใหม่ๆเลยไม่ใช่เป็นระเบิดค้างๆมาจากสมัยสงครามกลางเมืองในหลายสิบปีที่แล้วตามที่เขมรอ้างนะครับเพราะฉะนั้นที่คุณแพรพูดไปเมื่อสักครู่นี้ถึงสำคัญมากว่า
ค่ะ
นอกจากการประท้วงในระดับพื้นที่แล้วนะครับทางการทูตของไทยซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์และก็ทูตไทยที่ประจำเจนีวา กับที่
ที่นิวยอร์ก
นิวยอร์กนะครับก็เดินหน้าในการที่จะขอความชัดเจนในเรื่องของทุ่นระเบิดที่ทำร้ายทหารไทยถึง6ครั้งติดต่อกันในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ในประเด็นของคุณมลิศเนี่ยนะคะก็เข้าพบ นางนาดาอัลนาซิฟนะคะเป็นรองข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติค่ะอันนี้ก็ไปที่เจนีวานะคะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ไปเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาในหลายประเด็นนะคะ ก็คุณมาลิศบอกว่า รองข้าหลวงใหญ่เนี่ยก็มีความเห็นสนับสนุนประเทศไทยในหลายเรื่อง แล้วก็มีท่าทีบอกว่าเป็นห่วงประเทศไทยมาก เรื่องที่เขาหยิบยกมาคุยกันค่ะ ก็อย่างเช่น อธิบายให้ฟังว่าการปะทะกันของทหารเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในอำนาจอธิปไตยของไทยนะคะ แล้วก็มีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทำให้ทหารไทยบาดเจ็บนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกกรณีตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆด้วยค่ะ
ครับ คุณมาริศยังได้พบกับเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นที่ประจำการ ด้านการประชุมการลดอาวุธนะครับที่เจนีวา คือพูดง่ายๆว่าเป็นบทบาทสำคัญของทูตญี่ปุ่นท่านนี้ก็คือเป็นประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามระเบิดสังหารบุคคล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของอนุสัญญาออตตาวานะครับซึ่งเป็นข่าวอยู่อย่างต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ การประชุมจะมีขึ้นปลายปีนี้นะครับแล้วทางไทยก็พยายามผลักดันให้เรื่องของทุ่นระเบิดของเขมรนี่แหละเป็นประเด็นสำคัญที่จะมีการพูดกันในปลายปีนี้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือคุณมาริศก็ยังพบกับตัวแทนประเทศที่บริจาคเงินให้กับภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและช่วยเหลือเหยื่อที่ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดก็คือพูดง่ายก็คือเงินที่ให้กัมพูชานั่นแหละในการจัดการกับทุ่นระเบิด ก็ทางไทยก็มองว่าเอ๊ะได้เงินไปแล้วเนี่ยแทนที่จะใช้ในการไปเก็บทุ่นระเบิดทั้งหลายนะครับกลับไป ส่งเสริมกับให้ทางกัมพูชามีการวางระเบิดกับระเบิดเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับนี่อาจจะเป็นคำถามของฝ่ายไทยก็ได้นะครับ
อืมใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือทางด้านของด้านผลักดันให้มันมีความกระจ่างผ่านทาง รัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวานะครับแต่อีกด้านหนึ่งที่สหประชาชาติที่กรุงนิวยอร์กนะครับ ท่านเอกอัครราชทูตของไทยประจำ
ค่ะ
สหประชาชาติณกรุงนิวยอร์กนะครับคุณเชิดชาย ใช้ไวยวิทย์เองก็เคลื่อนไหวอย่างแข็งแรงเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ ทหารไทยได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็สูญเสียอวัยวะอย่างรุนแรงขนาดนั้นแล้วก็รวมทั้งเป็นการละเมิดอธิปไตย ของไทยด้วยนะครับท่านทูตเชิดชายก็ได้จริงๆก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ได้ทำหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติแอนโตนิโอ กูเตเรสนะครับเพื่อจะที่จะต้องการให้ท่านเลขาธิการช่วยกดดันทางกัมพูชา
อืม
ให้มีความกระจ่างให้มีคำอธิบายเกี่ยวกับการใช้การวางทุ่นระเบิดที่ทำให้เกิดความเสียหายกับทหารกับฝ่ายไทยนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับวันนี้แหละครับท่านทูต
ค่ะ
เชิดชายก็จะพบกับ ท่านเลขาธิการสหประชาชาติด้วยตัวเองเลย นะครับเพื่อจะหารือเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไงคือหลังจากที่ยื่นหนังสือไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่เกิดจากทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องต่อมาอีกอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นช่องทางหนึ่งนะครับคือตอนนี้พูดง่ายว่าคือมี2ช่องทางหลักแล้วล่ะที่ไทยกำลังจะพยายามผลักดันให้มันมีความกระจ่างให้กัมพูชาต้องตอบคำถามในเรื่องนี้ผ่านทางอนุรัฐภาคีที่เป็นภาคีของอนุสัญญาออตตาวา แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับอย่างที่รายงานไปก็คือผ่านทางเลขาธิการสหประชาชาติคือเรื่องนี้ทางการไทยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนเพราะว่าทุ่นระเบิดนี้ทางไทยก็ยืนยันนะครับว่ามันวางอยู่ในพื้นที่ที่เป็นดินแดนของประเทศไทย
ค่ะ อืมใช่ค่ะก็นอกจากที่เดินทางเข้าพบแล้วเนี่ยนะคะก็มีการรวบรวมหลักฐานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะชี้แจงให้นานาชาติเข้าใจด้วยนะคะก็รวมถึงเหตุการณ์ที่มีทหารเหยียบกับระเบิด มาตั้งแต่ เดือโอ้นับตั้งแต่ความขัดแย้งเริ่มเลยอะนะคะของเดือนนี้ด้วยนะคะ2-3ครั้งแล้วก็ของเดือนก่อนด้วยค่ะคุณผู้ชม อืม
คือที่น่าสนใจก็คือว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ3คนเนี่ย มันเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่มีการประชุมระดับภูมิภาคนะครับ RBC Regional Border Committee นะครับที่มีแม่ทัพภาค2ของไทยไปร่วมประชุมกับแม่ทัพในพื้นที่ของกัมพูชา
ค่ะ
แล้วก็มีข้อตกลงที่ค่อนข้างจะฟังดูดีมากนะครับบนกระดาษเนี่ยนะครับก็คือ
อืม 11ข้อ
ทั้งสอง11ข้อใช่ไหมครับ
อาค่ะ
ทั้งสองฝ่ายก็ จะเห็นด้วยกับการที่จะปฏิบัติตาม ข้อตกลงการหยุดยิงนะครับ
ค่ะ
มุ่งมั่นจะแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับ แล้วก็จะงดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอมเพื่อลดความตึงเครียดและก็บรรเทาความรู้สึกในเชิงลบของสาธารณชน และจะไม่ขยายขอบเขตและระดับของความขัดแย้ง แล้วก็มีข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คือทางทั้งสองฝ่ายเนี่ย ย้ำถึงความสำคัญของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม แต่ไม่มีข้อตกลงที่ออกมาชัดเจนเมื่อวานนี้นะครับทางกัมพูชาบอกว่าระดับ
อืม
RBC เนี่ยคือระดับแม่ทัพภาคเนี่ยตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ได้นะครับจะต้องยกระดับขึ้นไปให้กับระดับ
ค่ะ
GBC นะครับก็คือ
จริง
General Border Committee ก็คือ คณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะครับที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเพื่อคุยเรื่องนี้นะครับซึ่งก็น่าสนใจเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องนี้ก็จริงว่าทั้งสองฝ่ายเห็นความสำคัญของมันแต่ว่าทางไทยก็อยากมากเลยที่จะให้กัมพูชามาร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดใช่ไหมครับเพราะว่า มันมีผลเสียต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากไอ้ทุ่นระเบิดที่มีอยู่แต่กัมพูชาบอกว่าเห็นด้วยแต่ว่าขอไปคุยกันระดับที่สูงกว่านี้ดีกว่าเพราะว่าระดับ RBC นี้ตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ
อืมใช่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวจากทาง ในแง่ของการดำเนินการทั้งทางด้านการทหารแล้วก็การทูตนะคะในความพยายามที่จะยุติความขัดแย้งค่ะ
ครับอีกประเด็นหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในแถลงการณ์ของ ของทั้งสองฝ่ายในหลังการประชุม RBC เมื่อวานนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องความตั้งใจของทั้งสองประเทศในการ ร่วมมือกันปราบปรามและป้องกันอาชญากรรมข้ามชาตินะครับซึ่งแน่นอนก็รวมถึงพวกไอ้แก๊งต้มตุ๋นผ่านทาง
อืม
call center ทั้งหลายการค้ามนุษย์ยาเสพติดกัมพูชาบอกเห็นด้วยแต่ขอเอาเรื่องนี้ไปคุยในกรอบของ GBC อีกทีได้ไหม <laughs> คือพูดง่ายว่า2เรื่องใหญ่ที่ไทยพยายามผลักดันมาตลอดตั้งแต่การประชุม
อืม ค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมครับว่าหนึ่ง
ค่ะ
มาร่วมมือกันได้ไหมในเรื่องของการเก็บทุ่นระเบิดด้วยกัน ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติด้วยกันกัมพูชาก็ไม่ปฏิเสธนะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะทำตอนนี้ขอไปคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ไม่มีคำอธิบายว่าทำไมไม่สามารถร่วมมือกันได้ในขณะนี้ในเมื่อทั้งสองฝ่ายก็แสดงความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันแก้ปัญหา ที่เป็นปัญหาร่วมกันของทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอดูการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ
อืม
GBC อีกทีนึงนะคะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะคุยกันได้ไหมในเรื่องของ 1การเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็2เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ค่ะ
อืม อืม ครับ ครับครับอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมแคลร์ที่คิดว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนเป็นห่วงว่ามันจะบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งรอบใหม่หรือเปล่าก็คือ
อืม ค่ะ
สถานการณ์ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเราก็เห็นมวลชนนะครับชาวบ้านฝ่ายไทยนะครับวันละหลายร้อยคนนะครับ แห่กันไปเพื่อจะไปแสดงหนึ่งให้กำลังใจทหารในพื้นที่กับเป็นการประกาศให้ชาวกัมพูชาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งรับรู้ว่าพื้นที่เนี่ยที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในดินแดนของไทยนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาแสดงอะไรที่มันเข้าข่ายเป็นการลุกล้ำพื้นที่ของไทยนะครับ ถ้าเราจำกันได้เมื่อย้อนไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับก็มีชาวกัมพูชาหลายร้อยคนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทางการไทยเชื่อว่าถูกจัดตั้งมานะครับมีท่าทีที่ก้าวร้าวนะครับแล้วก็มีเด็กมีผู้หญิงอยู่ตรงแนวหน้าด้วยนะครับพยายามที่จะเข้ามารื้อลวดหนามที่ฐานไทยได้ติดตั้งไว้นะครับเพื่อที่จะประกาศว่าเขตนี้แหละเป็นเขตของประเทศไทยก็มีการเผชิญหน้ากันนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ทางการไทยก็เป็นห่วงอย่างมากว่า มันเป็นเจตนา เพื่อจะยั่วยุจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะครับโดยใช้ชาวบ้านซึ่งรวมถึงผู้หญิงแล้วก็เด็กเนี่ยเป็นโล่มนุษย์นะครับ เรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศมาริษก็ไปพยายามจะบอกกับ ทางตัวแทนของสหประชาชาติแล้วว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่า เรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการไม่ใช้ หญิงใช้ผู้หญิงใช้เด็กมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งแบบนี้
อืม ค่ะก็มีปมเมื่อวานนี้มีประเด็นเรื่องปักเสาธงหน้าแนวลวดหนามบ้านหนองจานด้วยนะคะคุณผู้ชมคือทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเอาธงมาปักเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ แต่ว่าทางทหารของกัมพูชาก็เข้ามาห้ามปรามนะคะผลสุดท้ายก็นำธงออกไปแล้ว
ครับ
นะก็
ทางโฆษกใช่ใช่
คือทั้งสอง ฝั่งนู้นก็มีความพยายามสร้างคอนเทนต์
อืม อืม
ฝ่ายเราก็พยายามให้กำลังใจกับทหารก็เลยแบบเหมือนมวลชนสองฝั่ง
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
คือทางโฆษกของกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับมาลีโสเชตานะครับซึ่งคนไทยรู้จักดีเมื่อวานนี้ก็ออกมาปฏิเสธว่า
ค่ะ
ไม่ได้ใช้โล่มนุษย์มาเผชิญหน้ากับฝั่งไทยนะครับและที่คนเขมรทั้งหลายมาชุมนุมกันที่ชายแดนนั้นมันเกิดจากความรักความหวงแหนประเทศชาติและก็ทรัพย์สมบัติของตัวเองนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สื่อกัมพูชาเนี่ยได้พยายามจะรายงานมาตลอดก็คือว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับที่หนองจานเนี่ย เป็นที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชานะครับแล้วก็ทหารไทยได้รุกล้ำเข้าไปแล้วก็ใช้กำลังในการขับไล่ชาวบ้านที่เป็นชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ นะครับแล้วก็ตีพิมพ์ภาพตีพิมพ์ข้อความทั้งหลายเนี่ยที่สื่อออกไปในแนวนั้นอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ แต่ว่าเราต้องขอย้ำนะครับว่า ทางการไทยเนี่ยก็ยืนยันมาตลอดว่าพื้นที่ที่หนองจานเนี่ยมันเป็นเขตของไทยอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามันมีการรุกล้ำเข้ามาตั้งเป็นที่ถิ่นฐานเป็นที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชาจนกระทั่งก็ทึกทักเอาเลยว่านี่เป็นดินแดนเป็นเขตแดนของกัมพูชานะครับ
อืม ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะเกี่ยวกับอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของทางนักการเมืองทางฝั่งกัมพูชานะคะก็ท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาล่าสุดก็ได้รับจดหมายขอบคุณจากทรัมป์นะก็เป็นที่ เรียกว่าปลาบปลื้มถึงได้เอามาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูจดหมายฉบับนี้ค่ะ เป็นจดหมายจากประธานาธิบดีทรัมป์นะคะถึงฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาค่ะก็เป็นจดหมายขอบคุณ ที่ ส่งหนังสือไปยังคณะกรรมการรางวัลโนเบลนะคะในการเสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์ให้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นหนังสือที่ทรัมป์ส่งโดยตรงถึงฮุนมาเน็ตนะครับ
ค่ะ
นายกของกัมพูชาโดยตรงเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่เพิ่งจะมาเป็นประเด็น ที่ฮุนมาเน็ตก็มาโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะครับ
ค่ะ
ของตัวเองเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แน่นอนก็คงคาดเดาไม่ยากว่าสื่อกัมพูชาก็ตีปี๊บ อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าถือว่า กัมพูชาก็สามารถอวดอ้างได้นะครับว่าสามารถสื่อสารโดยตรงได้กับผู้นำของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือทรัมป์เขาก็เขียน เขาก็กล่าวในข้อความในจดหมายที่สั้นๆนะครับแค่พารากราฟเดียวเองนะครับว่า
อืม ค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้คุยกับท่านก็คือคุยกับคุณมาเน็ตนะครับ เพื่อที่จะยุติการสู้รบกับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ อืม
คงจำได้เพราะว่าในช่วงที่ สู้รบกันระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยทรัมป์ยกหูคุยโดยตรงเลยกับทางคุณมาเน็ตผู้นำของกัมพูชาแล้วก็รักษาการนายกของเราก็คือคุณภูมิธรรมใช่ไหมบอกว่า
ค่ะ
มีการขู่ด้วยนะว่ามัน
อืม
ถ้ายังสู้กันต่อไปไม่ต้องมาคุยเรื่องภาษีกันเลยนะครับ
ภาษีค่ะ
ซึ่งตรงนั้นทรัมป์ก็เชื่อว่าเป็นคำขู่ที่ได้ผลนะครับ
<chuckles>
แล้วทรัมป์ก็ยังหยอดคำหวานให้กับคุณมาเน็ตด้วยนะบอกกัมพูชาเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่
อา
ยาวนานและเต็มไปด้วยเรื่องราวนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกได้เลยว่าคุณก็คือคุณมาเน็ตนะครับเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง
ใช่
เป็นคนที่เห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์แล้วก็เห็นคุณค่าของสันติภาพ แล้วก็ผมก็คือทรัมป์นะครับมีความภูมิใจเป็นอย่างมากที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดข้อตกลงการหยุดยิงแล้วก็ยุติการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะโหดร้าย
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถรักษาชีวิตคนได้เป็นพันๆคนโอ้นี่เป็นภาษาที่
อืม ค่ะ
น่าจะเขียนไว้ในตอนส่งใบสมัครไปชิงรางวัลโนเบลนะเนี่ย
อืมเป็นไปได้ <chuckles>
<laughs> ภาษาแบบนี้มันคุ้น
เออแล้วก็ ใช่คุ้นมากแล้วก็ลงท้ายจดหมายด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถจดจ่อโฟกัสกับ
ใช่ไหม
ความเจริญรุ่งเรืองสำหรับทั้งสองประเทศของเราได้แล้วมีข้อสังเกตนะคะคุณผู้ชมคืออย่างงี้ เขาเขียนเนี่ย sincerely ด้วยความเคารพนะคะแล้วก็เขียนว่า Donald ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ลงชื่อปกติเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ลงชื่ออีกรอบหนึ่งเป็นลายเซ็นตัวใหญ่ สรุปว่าเซ็น2ครั้งนะอันนี้
อืมอืม
เป็นสไตล์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ก็เป็นข้อสังเกตเฉยๆว่าเขียนด้วยลายมือเขียนว่า
เออ ครับอืม อืม
Donald ด้วยแล้วก็เซ็
อา <chuckles>
นลายเซ็นที่แบบเวลาที่ทรัมป์เซ็นหนังสือทางการอะจะใช้ลายเซ็นที่มันหยักๆอันเนี้ยค่ะ เป็นประจำซึ่งเราก็สังเกตกันพยายามนับกันมาหลายครั้งแล้วมันกี่หยักอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่แน่ใจ
อาอืม ครับ
คือเป็นลายเซ็นที่เซ็นยากมาก
อืม
<chuckles>
<chuckles> ก็
แปลกดี
นักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองในอเมริกาเขาตั้งข้อสังเกตมาหลายครั้งแล้วว่าลายเซ็นของทรัมป์เนี่ย มันหยึกหยักอย่างที่ว่านะครับแล้วก็เซ็นแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าปกติ
ค่ะ
และทรัมป์ก็จะมีความสุขมากกับการได้เซ็นอะไรที่มันใช้เวลาในการเซ็นเอกสารทั้งหลาย
อา
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาเซ็นเนี่ยเซ็นต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยนะเรื่องที่เขาอยากที่จะประชาสัมพันธ์เนี่ย
อืม
มันทำให้การเซ็นของเอกสารแต่ละครั้งของทรัมป์เนี่ยมันเลยมีความหมายมากกว่าแค่การเซ็นอย่างเดียว มันเป็นการโชว์อะไรบางอย่างนะครับ สังเกตด้วยดีถ้าย้อนกลับไปใช่ไหมใช่ไหม
ก็ดีค่ะโดดเด่นดี สวยดี
ว่าหลายครั้งบางเรื่องที่ทรัมป์อยากจะให้เป็นข่าวใหญ่เนี่ย เขาก็จะ
ค่ะ
เปิดให้สื่อมวลชนเข้ามา รับถ่ายภาพตอนที่เขาเซ็นเลยและเซ็นแต่ละครั้งนี่นานมากเขาไม่อย่างถ้าเราเซ็น
อ๋อใช่ๆเวลาลงนามคำสั่งพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ไหมครับ ใช่ก็จะเซ็นอย่างช้าๆเพราะมันหยักมันเยอะด้วยใช่ไหมครับใช่ไหมเขาต้องนับด้วยหยักมันครบหรือเปล่าบางที
อยากมันเยอะค่ะ
<chuckles> ใช่ไหม
ตกลงมีกี่หยักคุณผู้ชมช่วยนับหน่อย <chuckles> แล้วก็ปากกาที่เซ็นก็จะเป็นปากกาที่แบบเส้นใหญ่มากนะคะอะก็ดีโดดเด่นสวยดีค่ะมีเอกลักษณ์นะคะสำหรับ
เออ อืม อืม
Donald Trump